Let's go ไปเจอน้องแบ็คกัน ตอนนี้น้องฉี่แตกอะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง nl.nana นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพร้อมกับคลิปเจ้าเรนัวอีกแล้วแล้วคลิปวันนี้นะคะจะเป็น Special Episode เพราะว่าเราจะพาเจ้าเรนัวนะคะ ไปเจอเจ้าน้องแบล็คเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราเลย เราจะมาดูกันว่า reaction ของเรนัวนะคะ จะเป็นยังไง จะแกล้งน้องหรือว่าจะเอ็นดูน้องขนาดไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาทำการทดสอบเจ้าเรนัวกันก่อน เพราะว่าเราอ่ะมีไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok มานะคะ ที่เจ้าของน้องหมาเขาได้ให้เป็นไข่ไก่นะคะ เป็นไข่ไก่ดิบให้น้องหมาไปแล้วน้องหมาเขาแบบค่อยๆคาบเป็นคลิปนี้เลย
I gave an egg to my dog to see what she does with it. Run away. Protect the egg. Good doggo.
เห็นไหมทุกคนคือคลิปมันน่ารักมากๆเลยคือน้องเขาแบบ gentle กับเจ้าไข่อันนั้นมากเลย ก็คือมันจะเป็นการคล้ายๆกันที่แบบเวลาเรนัวเจอน้องแบ็คเราจะมาดูกันว่าเจ้าเรนัวน่ะเขาจะ gentle กับน้องแบ็คเหมือนที่กับที่ gentle กับไข่ไก่หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเรนัวกันค่ะ Gentle.
I gave an egg to my dog to see what she does with it. Run away. Protect the egg.
No ละนัวทำไมละนัวไม่เห็นทำเหมือนในคลิปเลยอ่ะ เห็นน้องหมาตัวนั้นไหมคือเขาถนอมไข่อ่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ กินเปลือกเข้าไปแล้ว <laughs> Fail นะคะทุกคนคือละนัวมันแบบพอได้ไข่ไปปุ๊บก็คือเคี้ยวเปลือกแล้วก็กินเปลือกเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าจากที่เราไปศึกษามาแล้วก็ไปอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าเปลือกไข่อะมีแคลเซียมก็คือถือว่าโอเคทานได้อะไรเงี้ยแต่แบบดูความตะกะดีทุกคนคือมันยังมองหาไข่อยู่เลย คือมันชอบกินมากคือแบบคือก่อนหน้าที่เราจะทำ challenge นะคะ ทุกคนคือเราก็วางไข่ไว้บนโต๊ะอะแล้วเรนัวมันก็แบบจ้องไข่แบบนานมากแล้วเราก็เลยบอกให้รอแล้วแบบน้ำลายมันก็แบบไหลติ่งติ่งติ่งเลยแบบทุกคนคือแบบพอหลังจากที่แบบให้มันกินอะพอมันได้คาบเข้าไปในปากปุ๊บแบบมันเคี้ยวเลยอะทุกคน ดูความอยากกินไข่ดิทุกคน ภารกิจต่อไปของเรานะคะ คือการพาเลอนัวนะคะ ไปเจอเจ้าน้องแบล็คเราจะมาดูกันว่ากับสิ่งที่มีชีวิตจริง ๆ นั้นเลอนัวเขาจะถนอมและ gentle เป็นหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ Let's go ไปเจ จอน้องแบ็คกันโอเคเดี๋ยวไปเจอน้องแบ็คกันนะคะ มีคนเบื่อหนึ่งอัตรา
Later.
เอนัวพร้อมเจอน้องแบ็คยังครับ ฮะน้องแบ็ครออยู่ในบ้านเรานะ เรนัวคิดถึงบ้านนี้ไหมจำบ้านนี้ได้ไหมเนี่ย ไปเจ้าเรนัวนะคะจะได้เจอน้องแบ็คแล้วไปเราไปรับเรนัวลงจากรถกันเลย
ไม่รู้ว่าเฮ้ย
ว้าวเดี๋ยว มานี่กัน
ไม่รู้โอ้ไม่นี่กัน
มานี่กันมานี่กัน
อุ้ย อุ้ย
ฉี่แตกเหรอ
เอ้ยมันเหมือนจะฉี่แต่มันไม่ฉี่อ่ะ
เมื่อกี้เขาล้ม
เออเขาเห็นแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้ฉี่แตกนะ
เออเมื่อกี้ไม่ได้ฉี่เหมือนจะฉี่แต่ไม่ฉี่
เมื่อกี้จับเรนัวอาบน้ำเรียบร้อย
อืมยังยองอยู่เลยนะเดี๋ยวนี้ยังไม่ยกขาเลยนะ
ยังยอมอยู่
อืมฉี่
ฉี่ยกขายังไม่เป็นเราจะพาเจ้าเรนัวนะคะเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปเจอเจ้าตัวเล็กนะคะ มาแล้ว เฮ้ยมองน้องใหญ่เลย ใจเย็นๆเลยนัว Stay ดู นัวเป็นไงน้องคะ นี่น้องนะ ส่วนน้องตอนนี้น้องฉี่แตกอะทุกคน เรนัวน้ำลายไหลแล้วน่ะ ดูดิทุกคนตอนนี้น้องแบ็คคือแบบฉี่แตกอะเห็นว่า เลี้ยงให้น้องเหรอเอ็นดู ส่วนไอ้น้องนี่กลัวโอ้น่ารักอ่ะ เอา นะเบาๆนะเจนโชนะ
เนี่ย
ดู ดูไอ้ตัวเล็กดูตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็ก ดู เริ่มเล่นด้วยกันแล้วอ่ะ ไอ้ตัวเล็ก นี่วิ่งหนี อ๋อ อ๋อ ไอตัวเล็กอะทุกคนคือมันกลายเป็นว่ามันเป็นคนไปข่มพี่มันนะเมื่อกี้พี่มันวิ่งหนี ดูเขา วิ่งหนี อ๋อ ไปนั่งเล่นกันแล้ว เลยเอ้ยน้องแบล็ค เสียงดัง เสียงดัง เรนัวมันเดินสำรวจบ้านไม่หยุดเลยอะ ส่วนในตัวนี้ก็แสบนะเนี่ยแสบนะไม่ใช่เล่นๆนะ แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วมั้งที่เรนัวเขาไม่เห่ากลับเลยอะ ลองเลอนัวเห่าน้องแบ็คแค่ทีเดียวนะทุกคน เราว่าแบบอึลาดแน่เลยอะ มันเดินน้ำลายหยุดทั่วบ้านแล้วเนี่ย
อืม
น้องชายแท้ๆนะคนเนี้ย ไอ้น้องชายนั่นแหละแสบตัวแสบ
นั่นแหละแสบตัวแสบ
พี่เลนัวพี่เลนัวมานี่แล้ววิไอ้น้องบ้าวิ่งไป
Run.
ไอ้เลนัว ตัวเล็ก Gentle Gentle ค่ะมุดหนีค่ะแม่ มุดหนีค่ะดูสิทุกคน มุดหนี นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กลัวซะทีเดียวนะก็คือกลัวนะแต่แบบก็อยากเล่นนะ เขาพยายามทำความรู้จักกันอยู่อะ ดมตูดน้อง เลียให้หรอ เลียให้น้องเหรอ ตัวน้องเปียกหมดแล้ว นี่นะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็คงจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตอนนี้ก็คือต้องให้น้องสองคนนี้ไปทำความรู้จักกันก่อนเนาะเพราะตอนนี้คือเขาก็ยังกล้าๆกลัวๆกันอยู่เลยอะ่ะเฮ้ยเรนัวเลียให้น้องหน่อยลูกฮะรักน้องเหรอ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ต้องจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เจ้าน้องแบล็กกับเจ้าเรนัวด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะให้สองคนนี้ทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน ก็รอชมกันคลิปต่อไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น่ารัก แต่คนนี้มา คนนี้ก็ มันขบฟันตัวเองอยู่เลยอะเป็นพี่น้องกันนะ
อืม
ฮะ มันขบฟันตัวเอง
เออมันขบไหมวะ
เออ เออแต่นัวดิทุกคนมันขบฟันตัวเองอยู่เลยอะ